อะไรกิน
ยายทวดทำอะไรกินเหรอ
แกงบอนไส้หมู
แกงบอนใส่หมูใส่ตัวอันนี้เปล่าอันนี้ตัวอะไรเนี่ยยาย
สามชั้น
ยายทวดอันนี้ตัวอะไร
มันมีแพนด้า
อ่ะหมีแพนด้าเหรอเนี่ย
บางไม่ได้ใส่ไม่ใส่ตัวนี้จะใส่ตัวข้างล่างเนี่ยตัวจริงๆเนี่ย
ไอตัวจริงๆอ่ะ <laughs> อือฮะเห็นไหมยายทวดอยู่คนเดียวเอ้ยวันนี้พี่แพทไม่ขึ้นมาเหรอมึงพูดถามหาพี่แพทอยู่
เตี้ย
อ่าคนดื้อถามหาคนดื้ออ่ะ
มาแล้วเขาก็มากันแล้วนะ วันนี้ไอ้พอดไปอยู่นี่นะส่งมือแล้ว
ตี้ไปโรงเรียนไหม
วันนี้วันอะไรไปสิอืม
ไปโรงเรียน
อ่ะแล้วคน
แล้วพรุ่งนี้
ตี้ก็ถาม ว่ายาดา โทรมาไหมก็คิดถึงก็ไอ้ไอ้ตี้
โอ้ โหบ่นคิดถึงแพตตี้อยู่นี่ไง <laughs> เฮ้ย
อีแพทมันก็คิดถึง
เออดื้อเหมือนกันไงเข้ากันได้เคมีอ่ะ
ถึงยาดา
อ่าฮะฝนตกเพราะเขาข้อแม่โอ้โหเห็นเมื่อวานนี้ฝนตกบอกว่าสี่สิบ
ก็เข้ากัน
จังหวัดดูทางน่านทางเหนือน้ำท่วมไหลหลาก
ตามเรื่องของมันลูกเอ้ย
บรรยากาศท้องฟ้านะคะ อืม
ที่ตกอยู่แต่ตกดินบ่เปียกย้อน
วิ่งผ่าน
น้องมันบอกว่าพายุที่เข้าแล้ว
เนี่ยเห็นน้ำท่วมน้ำลงพักกันนะอืม
ระวัง อยู่ผู้เดียวให้ระวังเด้ออีระวังเนี่ยมันก็อยู่ในบ้านนี่บ้านบ้าน
ในบ้านไม่มีอย่างละอืมหลังบ้านค่อยกระหายห่วงเราเพราะว่าขุดดินสูงลิบแล้ว
เออ
อืม รองน้ำนั่นโอ้มันมีการตมกินข้าวอิ่มกินเห็ด
เมื่อจะ ตกอะไรเข้าบ้านแม่นี่ โตแม่ก็ลืมว่าโตใส่ลางเนาะ โตตาย กูบุกป่นไปกูก็บ่ไหวโอ้โห พอหันไปปั๊บเออนึกได้ยางไปอ่ะโอ้ขอใส่ลางไป
หลังบ้านเจ้าท่านถ้าขุดร่องต้องไปขุดหุ้นน่ะเหนือ ทรายหลังคาไปทางหลังหุ้นน่ะต้องหาเอิ้นใครมาขุด
โอ้ไม่ต้องไปขุดหรอกพวกมันไหลมาจากบ้านในทุเรียนพวก
อ๋อมันก็ลงมาแล้วเนาะบ้านบนเขามันก็ธรรมดามันก็ไหลกันไปเนาะส่วนกันไป
ไปไหลค่าสร้างตั้งถนนมายายวัฒนามายายทุเรียนยายทุเรียนก็มานี่เด็ก
เออ มันก็ลั่งมาอย่างนั้นนะเฮ้ยบ้านเรียงแถวกันมาแต่บอกเข้าบ้านก็โอเคไหลให้มันเลี่ยงไง อย่างของค่อยนั้นหายห่วงแล้วภูสูงแล้วอืม โอ้อร่อยไหมยายทานนี่ยายยายทวดชิมแซ่บบ่
แซ่บเปรี้ยวๆหวานหวาน
โอ้อยากซดน้ำด้วยเนาะ ทำกินข้ามอีกแล้วข้าวเหนียวข้าวเจ้าน่ะ
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีแต่อีกินข้าวเจ้าให้มันเบิดมือ
อืมทำแล้ว
นะ
ตี้ไปไหน
แพตตี้อยู่บ้านแพตตี้เดี๋ยวลูกวันนี้แพตตี้ไม่ขึ้นมาหาทวด
ทำไมอ่ะ
แล้ว มันก็มาลงรถนี่แหละลงรถนี่มาหาพอด
อืม อืมอ้าวพอดมาอยู่ด้วยตอนกลางวันนะกลับบ้านไปแล้ว
กลับแล้วแม่
ยายทวดเลี้ยงพอด
โอ้
อืม
อ่ะแพตตี้ไปโรงเรียนจะเลี้ยงทำไมถามหาแต่แพตตี้โอ้ย
อืม นี่
อะ
ไปที่
พิตตี้หรือว่า ถ้าอย่างนั้นก็โอ้เอามาอยู่ด้วยก็จะว่าพิตตี้พิตตี้จะไปนอนนอกบ้านผีบ้าพูดแล้ววะ
ก็อยู่แต่กับแพตตี้นะติดแพตตี้อ่ะดื้อเหมือนกันนะหัวโค้เหมือนกันนะ <laughs> เอ้ย ไม่อันนี้ทุ่มนึงก็มืดแล้วนะบ้านเฮาอืมเบิ่งมันยุงยุง
จุดยากันยุงไว้เข้าเข้า
เร็วจังอ่ะ
อ่ะเนาะมันเป็นเวลาตรงกันข้ามกันไงลูก
ทำไม
อ่าตอนนี้บ้านเราบ่ายสองตอนนู้นที่นู่น หนึ่งทุ่มเนาะทุ่มหนึ่งนะฮะอากาศ
เร็วจัง
มาตรงกันไงลูก
ทำไมต้องเร็ว
ยายเฒ่าเฮ็ดกินผู้เดียวพี่น้องคะหลังจากกินข้าวอิ่ม
ทำไมต้องเร็วขนาดนั้นอ่ะ
ไลฟ์สดมาคุยกับคุณยาย
ยายทำไมมันเร็วขนาดนั้นอ่ะ